โอเคครับผมโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับชาวราศี คลิปนี้คือคลิปสำหรับชาวราศีกันย์นะครับราศีกันย์คือผู้ที่เกิดในเดือนกันยายนนะฮะคือไม่ต้องสังเกตใบหน้าผมนะครับคือเพิ่งเลิกงานนะครับเพิ่งเลิกงานมานะหน้าเลย เลื่อมไปหมดนะครับแต่ว่าก็เนาะเออคือมันจะสิ้นปีแล้วมันก็เลยมีอะไรหลายๆอย่างที่ มันไม่ค่อยสะดวกนะครับ ก็มาเดี๋ยวมาฟังคำทำนายกันนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามรับฟังผมมานานแล้วเนี่ย ก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับขอบคุณมากๆจริงๆที่ยังติดตามรับฟังกันอยู่นะครับรับชมและรับฟังโดยการใช้วิจารณญาณเหมือนเดิมนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อนะครับเพราะว่าการทำนายดวงเนี่ยมันคือคืออันนี้ผมไม่ได้หมายความว่า ไม่ต้องเชื่อหรือว่างมงายหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับคือมันมันก็แล้วแต่มันก็แล้วแต่อาจารย์แต่ละท่านหรือว่าหมอดูแต่ละคนนะครับแต่ว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมเชื่อในเรื่องโหราศาสตร์ส่วนหนึ่งนะครับอ่าเชื่อในเรื่องภูตผีวิญญาณส่วนหนึ่งนะครับสิ่งที่มองไม่เห็นอ่าเราไม่ลบหลู่เขา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งของผมก็เชื่อในวิทยาศาสตร์ด้วยเช่นกันเชื่อโดยหลักเหตุผลเพราะฉะนั้นนะครับถ้าหมอดูพูดว่าคุณจะ มีโชคหรือว่าประสบความสำเร็จในช่วงเดือนสองเดือนข้างหน้านี้ ผมก็จะไม่เชื่อก่อนนะครับในฐานะที่ผมเป็นหมอดูเหมือนกันผมก็จะไม่เชื่อเหมือนกันเพราะว่าผมก็ยังไม่เห็นแม้ว่าจะเป็นคำทำนายที่มาจากตัวเราเองเนี่ยตัวเราเองเป็นหมอดูเราทำนายเองเนี่ยแต่เราก็ยังไม่เชื่อเพราะว่าเรายังมองไม่เห็นอนาคตเรามองเห็นแค่ปัจจุบันบางทีเนี่ยถ้าเราทำนายว่าอนาคตเขาจะเจอสิ่งดีๆเนี่ยแล้วเผอิญว่าเขาไม่ทำตามที่เรา ที่เราแนะนำเนี่ยอ่า นั่นแหละถือว่าเขาเจ๋งแล้วนะครับผมคิดว่าเขาเจ๋งเจ๋งคืออะไรคือเขาเก่งกว่าหมอดูเพราะว่าเขาสามารถควบคุมชีวิตตัวเองโดยไม่ต้องให้หมอดูมาบงการเขาอ่าเห็นไหมชีวิตเราเราลิขิตเองอย่าให้หมอดูหน้าไหนมาลิขิตชีวิตเรานะครับจำไว้ตรงนี้นะเออเราเปลี่ยนอนาคตด้วยตัวเองได้เราสร้างอนาคตด้วยมือเราเองได้ไม่ต้องให้หมอดูที่เป็นคนอื่นอ่าไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่เราด้วยซ้ำนะครับไม่ใช่ครอบครัวเราด้วยซ้ำอย่าให้หมอดูมากำหนดชีวิตเราเราต้องกำหนดชีวิตตัวเราเองฟังหมอดูโดยการใช้วิจารณญาณแล้วก็เก็บเอาสิ่งที่ดีไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมอดูท่านไหนหรือว่าอาจารย์คนใดถ้าเขาพูดถึงสิ่งดีๆอะไรออกมาเนี่ยเราก็เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจก็ได้แต่ถ้าเขาพูดในเรื่องร้ายๆหรือว่าทำนายทายทักเรื่องไม่ดีออกมาเนี่ย เราก็ไม่ต้องใส่ใจนะครับเออชีวิตเราเราลิขิตด้วยตัวเองเนาะมามาฟังนะครับคลิปนี้คือคลิป ทำนายดวงการงานและการเงินในช่วงครึ่งปีแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับชาวราศีกันย์นะฮะ ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดในเดือนกันยายนนะครับมาฟังกันเลยนะครับผมไม่อิงลัคนานะครับอิงราศีเกิดเกิดเดือนไหนก็ดูคลิปเดือนนั้นไปเลยนะครับเพื่อความสะดวกสบายนะครับเพื่อความง่ายคือไม่ต้องแบบคิดว่าต้องมาหาลัคนาไปหานู่นหานี่นะครับคือ เราอยู่บ้านเนี้ยแล้วก็เป็นคนคนนี้แล้วกันเนาะเออเนาะไม่ต้องไปเป็นคนอื่นเนาะเออ โอเคครับ การงานก่อนนะครับการงานคือ ไพ่จำนวนไพ่ที่เปิดออกมาดูนะจำนวนไพ่ในกลุ่มไพ่ที่เปิดออกมาดูทุกใบของชาวราศีกันย์ในเรื่องการงานเนี่ย ผมคิดว่ามัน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 เหนื่อยนะมันเหนื่อยและมันต้องสู้นะครับมันต้องสู้มันเหนื่อยมันต่อสู้ดิ้นรนรวมถึงเด็ดเดี่ยว อ่ามันมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวคือไม่ได้บอกด้วยนะว่าการตัดสินใจเนี่ยจะถูกหรือจะผิดหรือจะทำให้ธุรกิจดีขึ้นหรือว่าจะทำให้หน้าที่การงานดีขึ้น เนื่องจากไพ่อ่ะมันมีหลายใบที่บ่งบอกความอึดอัดเอออึดอัดในการทำงานอึดอัดกับเพื่อนร่วมงานอึดอัดกับหน้างานผมผมอันนี้นะอันนี้ผมสังเกตเองนะว่าในช่วงในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยชาวราศีกันหลายคนเนี่ยมันมันก็ไม่เหมือนกันหรอกบางคนก็ดีบางคนก็ร้ายแต่ส่วนมากที่ผมเห็นนะหลายๆท่านนะมันจะค่อนข้างโอเคนะครับในเรื่องการงานในเรื่องการการ การดำเนินชีวิตในเรื่องธุรกิจการงานของเราเนี่ยส่วนมากมันจะพอพอเอาตัวรอดได้ แต่แต่ปีหกสองนี้ไม่ง่ายซะแล้วนะครับอ่าถ้าที่ผ่านมาคุณเจออะไรที่มันเหนื่อยๆแล้วคุณผ่านมาได้หรือว่าบางคนเนี่ยโชคดีวาสนาดีทำงานแล้วมันรุ่ล่วงธุรกิจมันก้าวหน้าเนี่ยเออผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยแต่บอกไว้ก่อนว่าปีหกสองเนี่ย ไม่ง่ายซะแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายซะแล้ว ภาวะการงานเหนื่อย วุ่นวายสับสนอีลุงตุงนางและปั่นป่วนมากมายนะครับมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยกูต้องเค้นพลังมาอย่างมากมายเลยเหรอถึงจะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้หรือว่ากว่าจะเอาชนะปัญหาในเรื่องการงานตรงนี้ไปได้ต้องเค้นพลังคือใช้คำว่าเค้นเลยนะ คือมันก็ต้องเค้นจริงๆอ่ะคือผมไม่รู้นะว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ไพ่มันบอกแบบนั้นคือว่าเราเนี่ยต้องใช้พลังอย่างมากในการฟันฝ่าอุปสรรคในด้านการงานถ้าเราเป็นเราเป็นลูกน้องหรือว่าเราทำงานประจำเนี่ยมันยิ่งเหนื่อยนะครับมันยิ่งเหนื่อยคือเหนื่อยคืออะไรเนี่ยคือเป็นลูกน้องเขาอะ จะหือก็ไม่ได้จะอือได้อย่างเดียวบางทีอือเนี่ยก็ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าหูเข้าตาเขาอีกนะครับอืม โดนกดดัน ภาวะความอึดอัดมีถามว่ามันมันร้ายแรงถึงร้ายแรงถึงขนาดว่าอุ้ยงานเราจะตกงานหรือเปล่าเราจะถูกบีบออกจากงานหรือเปล่าว่าหรือว่าเราจะทำงานไม่ไหวหรือว่าเราจะท้อแท้จนกระทั่งอยากจะออกออกไปซะให้หมดจบสิ้นอะไรประมาณเนี้ยมันคงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันเหนื่อย เออความอดทนของแต่ละคนมันมันไม่เหมือนกันบางทีผมก็ไม่รู้ว่าถ้าโดนบีบมากๆหรือว่าภาวะการงานมันอึดอัดมากๆเนี่ยเขาอาจจะตัดช่องน้อยแต่พอตัวโดยการออกเองเลยก็ได้นะครับหรือว่าไปหาอาชีพใหม่ทำผมก็ไม่รู้นะแต่ว่ายิ่งไปหาอาชีพใหม่ทำยิ่งออกไปหางานใหม่เนี่ยมันก็ยิ่งสร้างความเหนื่อยให้เราอีก อ่าเหนื่อยคือการเหนื่อยหางานใหม่เหนื่อยหาเหนื่อยทำธุรกิจใหม่มันมันคือมันมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยมันก็ต้องทนไปก่อนนะครับชีวิตเราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกลีบกุหลาบนะครับไม่ไม่ใช่ว่าโอ้โหทำไม่ไหวแล้วจะต้องยอมแพ้เสมอไปอย่าให้คนที่บอกว่าเราทำไม่ได้อย่าให้คนที่เขาว่าเราดูถูกเราว่าเราไม่ได้เรื่องอย่าให้เขาชนะนะครับอย่าให้เขาชนะ อย่าให้เขาที่พูดว่าอย่าให้เขาชนะเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าให้เราไปสู้กับเขาให้เราให้เราเอาชนะเขาให้ได้นะครับการต่อสู้หรือว่าการการการทับถมกันนะมันไม่ใช่เรื่องดีเพราะฉะนั้นอย่าให้เขาอย่าให้คำพูดเขาชนะอ่าอย่าให้คำพูดเขาชนะความรู้สึกของเรา เราคิดว่าเราทำได้เราคิดว่าเราสู้ไหวแต่ต้องเหนื่อยแน่ๆครึ่งปีแรกในเรื่องการงานนะครับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ ต้องต่อสู้อะนะเออคือที่ผมบอกว่าลูกจ้างคนที่เป็นลูกน้องเขาเนี่ยอาจจะเหนื่อยกว่า เพราะว่ามันมันอยู่ใต้ภาวะกดดันไงเออมันมีคนที่อยู่เหนือกว่าเรา มันมีภาวะอะไรต่างๆที่เราเลือกไม่ได้ แต่ถ้าเราประกอบอาชีพส่วนตัวเนี่ยแม้ว่าเราจะเหนื่อยมากเหมือนกัน แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นงานของเราเอง เราจะหยุดเราจะพักเราจะพักผ่อนหรือว่าเราจะลดเราจะเพิ่มอะไรตรงไหนก็สามารถทำได้ อ่ามันเลยดูว่าแบบว่าเหนื่อยน้อยกว่าพวกที่ทำงานประจำนะครับผมผมการันตีนะว่าผู้ที่ทำงานประจำเหนื่อยแน่นะครับเจอภาวะกดดันเหนื่อย อืม อดทนหน่อยนะครับต่อสู้หน่อยนะแต่ว่าดูดูแล้วเนี่ยภาพรวมเนี่ยแม้ว่ามันจะเหนื่อยอย่างที่ผมพูดไงว่ามันไม่ได้เลวร้ายถึงขนาดไม่ได้เลวร้ายถึงขนาดว่าโอ้โหจะต้องล้มเหลวจะต้องแบบผุพังหรือว่าจะต้องถูกไล่ออกอะไรขนาดนี้มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นมันก็ยังมีไพ่ดีๆขึ้นมาบ้างแต่ไพ่ดีๆมันขึ้นมาน้อย ผมก็เลยมองว่าแม้ว่าจะทำธุรกิจแล้วได้รับผลตอบแทนหรือว่าธุรกิจก็จะพอพอมีกำไรประคับประคองตัวเองไปรอดอยู่ได้บ้างท่ามกลางท่ามกลางความเหน็ดเหนื่อยหรือว่าท่ามกลางปัญหาและอุปสรรคหรือว่าถ้าเราทำประกอบอาชีพเป็นลูกน้องเขาเป็นลูกจ้างเขาเป็นข้าราชการเนี่ย ผลงานที่ได้มาเนี่ยมันไม่ค่อยเต็มไม่เต็มหน่วยแต่มันก็ยังยังดีที่มันยังได้อยู่บ้างอ่าได้รับคำชมบ้างได้รับคำอะไรบ้างเงี้ยเออมันยังพอไหวอยู่บ้างนะครับก็ดูจากภาพรวมเนี่ยมันก็ยังพอไปไหวก็ขอติเอ้ยไม่ใช่ขอติแบบขอ ขอปอลอไว้อย่างหนึ่งสำหรับผู้ที่ทำงานอาชีพส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัวนะครับมันมีไพ่ดีๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินการทองอยู่บ้างนะครับมันโผล่มาแค่ใบสองใบเองนะครับอ่าคือแม้ว่ามันจะไม่ใช่ไพ่ดีที่สุดแต่ว่ามันก็เป็นไพ่ของ ทำมาค้าทำมาค้าคล่องนะครับทำมาค้าคล่องท่ามกลางไพ่ที่เหนื่อยๆเราก็ยังมีอย่างน้อยก็ยังมีความใจชื้นในด้านธุรกิจการค้าอยู่บ้างนะครับอ่า มันเป็นไพ่ค่อนข้างดีนะในเรื่องการเงินนะเออเรายังมีเงินเรายังมีเงินทุนสำรองอยู่เรายังพอไปรอดกับธุรกิจของเราอยู่แม้ว่าจะเจอภาวะกดดันอย่างมากนะครับโอเคครับมาต่อไปเป็นเรื่องเงินนะเรื่องเงินในช่วงครึ่งปีแรกของชาวราศีกันย์พอๆกันเลยนะครับพอๆกันเลยแต่ว่าเรื่องเงินเนี่ยยัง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 ซอฟลงมาหน่อยคือแม้ว่าในในภาวะของการงานเนี่ยมันจะเหนื่อยนะครับมันจะเจอแรงกดดันแต่อย่างที่ผมพูดไงว่ามันมีไพ่ของการเงินขึ้นมาด้วยเช่นกันมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงานเนี่ยแม้ว่าจะเหนื่อย ลำบากหรือว่าอีลุงตุงนางแต่ว่าผลตอบรับ ผลตอบแทน เงินหรือว่าผลกำไรยังพอมีอยู่บ้างให้เราชื่นใจ ซึ่งมันก็ส่งผลต่อเนื่องมาสู่กลุ่มไพ่การเงินโดยตรงนะครับอ่าผมเปิดเป็นชุดๆนะผมเปิดไพ่ชุดการงานก่อนหนึ่งแล้วก็แล้วก็สลับแล้วก็ล้างไพ่แล้วก็เปิดไพ่ชุดการเงินอีกชุดหนึ่งเออมันค่อนข้างออกไปในทิศทางที่ ไม่ได้ร้ายแต่ก็ไม่ได้ดีมากสำหรับการเงินแต่ก็โอเคนะโอเคมันไม่ได้ร้ายก็ยังดีนะเออมันเป็นไพ่ของ บางทีเนี่ยในปีเนี้ย เราอาจจะอยากได้อะไรหรือเปล่าอยากจะซื้อบ้านหรือเปล่าอยากจะซื้อรถหรือเปล่า สินค้าของอะไรอยากจะซื้อเข้าร้านเพื่อประกอบธุรกิจของเราต่อหรือเปล่า อย่างเช่น ถ้าเราขายนู่นขายนี่ขายคอมขายอะไรเงี้ยเราก็อยากซื้ออุปกรณ์มาเพิ่ม เพราะว่ามันใกล้จะปีใหม่แล้วเนี่ยเราก็อยากจะปรับปรุงร้านให้มันดีขึ้น เรากำลังคิดแบบนี้อยู่หรือเปล่า คุณต้องคิดแน่ๆนะครับ เพราะชาวราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่ค่อนข้างบ้างานนะครับ ค่อนข้างบ้าความมั่นคง ต้องการความมั่นคงให้กับชีวิต เพราะฉะนั้นคุณก็คิดว่าพอปีใหม่แล้วเนี่ยอยากจะต่อเติมหรือว่าอะไรสักอย่างหรือว่าอยากจะซื้ออะไรสักอย่างให้กับตัวเองบ้าง อย่างเช่น อย่างที่ที่ผมพูดไงรถแหวน สร้อยทรัพย์สินที่ดินอยากได้ ถามว่ามีโอกาสที่จะซื้อได้ไหม คือถ้าคุณรวยร้อยล้านเนี่ย คุณรวยเป็นร้อยล้านนะคุณก็คงไม่ต้องมาดูดวงแล้วเนาะเออไม่ต้องมาวาดความหวังหรอก ผมก็เลยอยากจะบอกตรงๆว่ามันมันอาจจะ แค่ต้องหวังไว้ก่อนนะครับ หวังหรือว่าพยายามเพื่อสิ่งเหล่านั้นไปก่อน ไม่ได้รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าจะได้ภายในช่วงครึ่งปีแรก แต่ว่ามันก็พอมีหวังนะครับอ่าถ้าถ้าบางอย่างมันยังเกินเอื้อมนะ แต่ถ้าคุณรวยเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยคุณก็ไม่ต้องวิตกกังวลเลย คุณอยากได้อะไรก็ได้นะครับอ่า แต่ว่าเราเราท่านๆที่มารับฟังดวงอยู่เนี่ยก็คงไม่ใช่เป็นคนรวยร้อยล้านหรอกเนาะถึงได้ต้องมาตั้งความหวัง หรือว่าวาดความหวังกับการฟังฟังดวง แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองกับการรับฟังดวงอยู่เสมอนะครับ ผมบอกแล้วนะชีวิตเราเราลิขิตเองเนาะโอเคครับผมก็อยากจะอยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากจะได้อะไรเนี่ยมันก็ยังต้องหวังต้องสู้ต้องเก็บเงิน หรือว่าต้องพยายามไปก่อน ไม่ได้รับประกันว่ามันจะได้ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่า มันจะไม่ได้สักทีเดียวนะครับ เพราะว่าไพ่มันออกไปในแนวกลางๆกักๆนะครับเออ ก็เอาประมาณนี้แล้วกันคือนกน้อยทำรังแต่พอตัวเนาะอยากได้อะไรก็ดูภาวะเศรษฐกิจของตัวเองนะครับ ดูภาวะกระเป๋าเงินของตัวเองนะครับ ส่วนถ้าจะทำธุรกิจการค้าเนี่ยไพ่ไพ่ชุดของการเงินเนี่ยมันบอกว่าเออมันก็ยังพอมีอยู่บ้าง พอมีกำไรกำไรให้ได้หวังอยู่บ้างนะครับ แม้ว่ามันจะไม่ได้มาก ผมบอกเลยนะแม้ว่ามันจะไม่ได้มาก แต่ว่ามันก็ยังพอให้เราหมุนเวียนค่าใช้จ่ายในครอบครัว แล้วก็พอจะมีหวังต่อยอดไปสู่อนาคตในเรื่องธุรกิจ หรือว่าต่อยอดไปในเรื่องการที่จะซื้อทรัพย์สินซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรเงี้ยเออมันยังพอมีเงินไหลเข้ามาให้เราได้หวัง ให้เราได้เก็บ เพื่อเป้าหมายของเราเหล่านั้นบ้าง เออนะครับโอเคนะครับ ขอให้ชาวราศีกันย์มีความสุขมากๆแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับชาวราศีกันย์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เออลืมไปเรื่องความรักนะไปดูอีกคลิปนะผมทำความรักแยกไว้ต่างหากเนาะอ่าไปหาดูนะสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ